ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า เป็นร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า หก ปี เติมถูกเติมเร็ว ปลอดภัย ใช้เพียงแค่รหัสลับในการเติม ไม่ต้องเข้าเกมให้ยุ่งยาก เจ๊น้ำการค้า ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mazzy Channel นะครับ วันนี้นะครับไม่ได้มีในส่วนของทริคหรือว่าเทคนิคดีๆมาฝากกันครับ แต่ว่าจะมาดูในส่วนของกิจกรรมครบรอบ หนึ่งร้อย วันนะครับของเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็คือเผลอแป๊บเดียวเนี่ยผ่านไป หนึ่งร้อย วันแล้วนะครับ ที่เราอยู่กับเกมนี้มาเอาเวลาชีวิตมาทิ้งกันครับเกมนี้แล้วก็ปลุกปั้นตัวละครกันเพื่อนๆหลายคนคงจะพัฒนากันไปเยอะแล้วนะครับ ยกเว้นตัวละครของผมนะครับที่ยังอยู่ในลักษณะแบบนี้อยู่เลยนะครับ ก็ วันนี้จะมาดู หนึ่งร้อย วันนะครับเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัว หนึ่งร้อย วัน Celebration Gift ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ก็จะมีซื้อเป็นรายสัปดาห์นะครับ ได้ครั้งหนึ่งสัปดาห์ตัว เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็จะมีตัว เพชรคูปองนะครับ แล้วก็ตัวสุ่มการ์ดขั้นสูงด้วยนะครับ แล้วก็มี ตัวสุ่มแฟชั่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ อันเนี้ยแบ่งเป็นสองอันนะครับ อันแรกจะซื้อได้หนึ่งครั้ง ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะซื้อได้สองครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ตัวที่สองอ่ะผมมองว่าถ้าใครยังไม่มีเฟืองทองหรือว่าเฟืองทองยังไม่ครบอะไรเงี้ยผมว่าตัวที่สองอ่ะน่าน่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับตัวแรก ราคาเท่ากันแต่ตัวแรกเนี่ยมันจะได้ในส่วนของไอ้ตัวการ์ด ซึ่งบางคนก็แบบเปิดแล้วดวงไม่ดีได้ไม่ได้การ์ดที่ต้องการเงี้ยก็ อันที่สองน่าจะดูดีกว่า แล้วก็มีแถมในตัวเหรียญที่เป็น ซูเปอร์หนึ่งร้อย Day Token ด้วยนะครับ ก็คือเอาไปสุ่มตู้ นะฮะแต่เป็นขั้นสูงนะครับ อันรองสุดท้ายก็จะมีตัวกล่อง rune นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสุ่มได้รับจะเป็นชิ้นเลย แล้วก็มีโอกาสได้เศษด้วย นะครับ อันนี้ก็ลองไปสุ่มกันดูได้ แล้วก็ ส่วนของการแตกตีบวก อันสุดท้ายก็เป็นใบสุ่มการ์ดขั้นสูงนะครับ สามสิบ ใบ แล้วก็ตัวกาชาแฟชั่นอีก สิบ ใบนะครับ แล้วก็มีค้อนมีขนนกด้วยดำแดงเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ โทเค็นอีก แปด เหรียญนะครับ แพ็คตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันจะได้พวกเหรียญพวกนี้ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับไอตัวกิจกรรมตู้เนี่ยที่เขาเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ กิจกรรมตู้ก็จะแบ่งเป็นสองตู้เหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ว่าของข้างในก็จะแตกต่างกันนะครับ ตู้แรกก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับ ของที่ได้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ในส่วนของนี่เป็นจรวดนะครับ จรวดส่วนหลังก็มี เอ็ม เอ ที เค พี เอ ที เค มีเจาะเกราะเข้ามานะครับ แล้วก็ชุดน้องวัว เป็นชุดที่ดีมากสำหรับตู้ ตู้แรกนะ แต่ว่าเหมาะสำหรับอาชีพ Priest อาชีพพระ เพราะว่ามันมีเรื่องของ Healing Effect แล้วก็ Healing Receive ที่อยู่ในชุดเดียวกัน อันนี้ตรงนี้เลย แล้วก็เมื่อเวลาถูกโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ skill Endure นะครับ Endure ก็คือ skill ของ Knight ที่ที่มันทำให้เราไม่กระตุกอะครับ เวลาโดน mini stun หรือว่าอะไรเงี้ย มันจะเดินได้ลื่นๆ ก็คือเหมาะเหมาะกับ Priest มากๆเลยชุดนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นแว่นตา แว่นตาเป็น เอ เอส พี ดี แล้วก็ skill cooldown ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเซตเดียวกันเลย ที่เหลือก็เป็นของ tier สีม่วงนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าพวกเกลือเกลือหรือว่าถ้าเราไม่ได้ของบนๆจริงๆข้างล่างๆก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นไอกิจกรรมไอตู้ Poring เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีนะ เปิดมาก็เนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ดวงไม่ดีมากก็ได้กันแตกได้หินได้ขนนกมีอะไรแล้วมีโอกาสได้เหรียญที่จะใช้ในตู้ที่เป็นตู้ตู้แรตู้พิเศษด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเหรียญนี้มันก็ได้มามีวิธีการได้ก็คือทำกิจกรรมประจำวันนะครับ ครบครบหนึ่งร้อยคะแนนก็ได้มาแล้วสิบเหรียญแล้วก็หรือถ้าใครที่มีเพชรก็ใช้เพชรซื้อก็ได้เนี่ยผมลองซื้อสักสิบเหรียญแล้วกันเดี๋ยวไปกดอ่ะแล้วก็เนี่ยใช้เหรียญแมวก็ได้นะครับ แล้วก็ซื้อเป็นแพ็กเกจก็ได้ อันนี้ก็จะได้ ยี่สิบ อัน แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นเหรียญทอง สอง อันด้วยนะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจอันนี้อันใหญ่จะได้ หนึ่งร้อย อันเลย หนึ่งร้อย เหรียญเลย แล้วก็สีทอง สิบห้า เหรียญนะครับ อันนี้ต่อสัปดาห์นะครับ ลองดูดีๆว่าจำกัดการซื้อต่อสัปดาห์อ่ะของที่ได้ก็นี่ครับ อย่างที่เห็นเลย ลงมาล่างสุด ก็คงจะเป็นถ้าเกลือสุดๆก็เนี่ยครับ เป็นพวกเหรียญโงล่าคอย เป็นสิว เป็นค้อน เป็นอะไรก็ยังก็ยังเอาไปอัปเกรดตัวละครแบบพัฒนาตัวละครได้นะครับอ่ะเรามาดูตู้ต่อไปกันก่อน ตู้ต่อไปเป็นตู้สีทองที่ต้องใช้เหรียญสีทองนะครับ ของข้างในก็จะมีนี่เลย สัตว์ขี่ตัวใหม่นะครับ เป็นเจ้าปลากระเบน ความสามารถของปลากระเบนก็จะเพิ่ม Max เอช พี นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ต่อ Demi Human ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ damage จาก Demi Human ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับการเอาไปลงพวก พี วี พี นะครับ สาย พี วี พี หรือว่าคนที่ต้องการเลือดอย่าง Paladin อย่างอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ดี เพราะได้ max เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็โดนคนเบาลงด้วย แล้วก็น่ารักอยู่นะครับ ปลากระเบน เหมือนพรม เหมือนพรมอลาดิน แต่ว่าเป็นปลากระเบน นี่ อันต่อมาก็จะเหมือนตู้ อันนี้ก็เหมือนเหมือนตู้ตู้เหรียญเงินนะครับ อันนี้ในตู้เหรียญเงินก็มี แล้วก็มีชุดครับ ชุดนักสืบนะครับ มี P damage สามเปอร์เซ็นต์ M damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ All Attribute สอง เอช พี ห้า สร้าง damage ต่อขนาดใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็มองว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับแบบว่าไปตีบอสที่เป็นขนาดใหญ่ หรือว่าใช้ตีมอนที่เป็นขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้เลย ไม่แย่นะครับ อันนี้ไม่แย่ชุดก็โอเท่เลยนะครับ แล้วก็มีชุดวัว ชุดวัวก็เหมือนกับของตู้เหรียญเงินเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีเป็นยศ มีเฟืองทองด้วยนะครับ มี imprint ด้วย มีขนนก คือเกลือสุดๆของตู้นี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเนี่ยครับ พวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขนนก เฟือง imprint บัตรกาชา คือยังไงก็ถือว่าดีหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าใครมีเหรียญทองเอามาเปิดก็ลองมาสุ่มดูกันได้เผื่อจะได้น้องปลากระเบนหรือว่าชุดนะครับ แต่ถ้าใครที่ดวงแย่จริงๆ ไม่ได้จริงๆ เขาก็มีการันตีให้ในการที่สุ่มครั้งหนึ่งเราก็จะได้ตัวบัตรตัวนี้มาเก็บสะสมแล้วก็มาแลกได้ แล้วก็อย่าลืมแลกอันนี้ด้วยนะครับ เพราะมีแค่ในตู้นี้เท่านั้นนะฮะ ใครที่สะสมแฟชั่นอยู่ เนี่ยครับ สามร้อย ก็ได้ปลากระเบนได้ชุดก็คล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยพวกยศที่มันเป็นยศตัวขั้นสูงตรงนี้ด้วยนะครับ บัตรกระชงกระชาอะไรก็มี ใครที่เกลือจริงๆก็สะสมมาแลกนี้ได้ กิจกรรมก็อยู่ที่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ เริ่มวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ผม มีอยู่ ยี่สิบ เหรียญ ดวงผมไม่ค่อยมีหรอกกาชาอะไร ส่วนใหญ่ก็นี่แหละ ถ้าผมจะได้ก็คงต้องไปแลกอะไรพวกนี้แหละครับ อ่ะ ลองดูแล้วกัน โอ้ ได้แว่นเลย วันนี้ถือว่าโชคดีนะเนี่ย เพราะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์อะแว่น ไหนขอดูสิ โอ้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เอง ถือว่าใช้ได้ ดวงไม่แย่นะครับวันนี้ อ่ะ อีกที อ่ะ อันเนี้ย อันนี้คือปกติของผมแหละ อันเมื่อกี้ไม่ปกติ แต่ว่าก็เห็นไหมครับว่าต่อให้เราเกลือเนี่ย อย่าง อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีพวกอย่างนี้ให้มาไปเติบโตตัวละคร อัปเกรดตัวละครได้แล้ว เมื่อกี้ไอเหรียญที่ผมได้มาก็คือได้มาฟรีนะ สิบ สิบ อันจากการทำ quest ประจำวัน เนี่ย ทำ ทำ daily quest ประจำวันตรงนี้เนี่ย ถ้าครบตรงนี้ก็จะได้ละสิบเหรียญ แล้วก็ผมซื้อ diamond ไปเมื่อกี้อีกห้าร้อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม หนึ่งร้อย วันที่มีเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อแพ็กเกจตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มตัวกิจกรรมตรงนี้ หรือว่าซื้อเพื่อไปเติบโตก็ถ้าซื้อตรงนี้อาจจะราคาแพงนะครับ ก็ใครที่อยากจะซื้อราคาถูกก็ผมแนะนำเจ๊น้ำการค้าแล้วกันครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีราคาแพ็กเกจที่ถูกกว่าเติมตรงๆแน่นอนนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกันกับเจ๊น้ำการค้านะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมยังติดค้างคลิปอยู่หลายๆคลิปกับเพื่อนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคลิป เอ่อ ไกด์ Meteor นะครับ หรือว่าอะไรต่างๆที่ที่คอมเมนต์เข้ามาใน YouTube เดี๋ยวทยอยทำให้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้พอดีติดงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีประโยชน์มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากๆครับ ผมเจอกันสวัสดีครับ